สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการอัพ Minecraft 1.8 เป็น Minecraft Snapshot 16w15a นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาสอนนะ ก่อนอื่นนะครับ คือตอนเนี้ยเครื่องผมยังไม่มี Minecraft เลย ผมเพิ่งโหลดมาสดร้อนๆเลย นี่คือเหมือนสอนลงด้วยนะเนี่ย มาเดี๋ยวมาเริ่มลงกันเลยดีกว่า ดับเบิลคลิกไปนะ ที่ตัวติดตั้งนี้นะ นี่ผมโหลดมา โอเค แล้วก็เอามาเร็วเร็วเร็วไป โอเค พอขึ้นหน้านี้ปุ๊บนะ กดต่อไปนะ ต่อไป ส่วนนี้นะ ถ้าเราอยากรู้ว่าแต่ละอันมันคืออะไรบ้างนะ ให้ย้อนกลับมานะ ตรงนี้จะมีบอกหมดเลยนะ อันนี้คือ original นะ คือแบบเหมือนปกติเลยครับ ไม่มีอะไรเลยฮะ ธรรมดา อันนี้จะมี too many item นะ อันนี้จะมี คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เอาไว้ลง mod นะ คือเราไม่ต้องโหลดตัวนี้มาเลย แต่ว่ามันจะมีตัวนี้มาให้ แล้วเราก็ลง mod ใส่ไปได้เลยอะ อันนี้มัน shader เป็นเหมือน mod ภาพสวยๆอะ โอเค แต่นี้ผมจะอัพเป็น Minecraft Snapshot ของข้างล่างพวกนี้ผมจะไม่ใช้นะ แล้วแต่นะ เพราะว่าใช้ไปมันก็หายหมดฮะ มันไม่อยู่ ครับ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ มันจะไม่มีอะ มันเหมือนการเราลงใหม่ไปเลยฮะ ก็เลยการหาจากอย่างเช่นอันนี้มันมี too many item ก็จะไม่มีอะ ครับ โอเค งั้นมาผมเลือกอันนี้นะ ต่อไป ส่วนที่จะเก็บก็คือที่นี่อยู่แล้วฮะไม่มีการเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะ โอเค ต่อไป โอเค นี่มันถามนี่นะ ติดตั้งลงในนี่นี่โอเค ถ้าเรามั่นใจแล้วเรากดเริ่มเลย โอเคครับ แล้วก็รอมันติดตั้งนะ ส่วนเว็บที่ใช้ดาวน์โหลดนะ โอเค เดี๋ยวเข้า Google แป๊บ เว็บที่ใช้ดาวน์โหลดคือ Minecraft เนี่ยนะ เนี่ย พิมพ์ว่า Minecraft SKV ห่วย <laughs> ลิ้นมันพัน ฮะ Minecraft SKV นะฮะ แล้วเลือกอันแรกเลยฮะ เนี่ย MCK SKV นะ ดาวน์โหลดเนี่ยเมื่อจะเข้ามาหน้านี้นะ เดี๋ยวเลื่อนลงมาจะมีหลายเวอร์ชันให้เราเลือกดาวน์โหลดได้เต็มที่เลยนะ บางเวอร์ชันนี้จะมีพวก mod อะไรใส่เข้าไปให้เราด้วยได้เล่นแบบ ไม่ต้องไปโหลด mod อะไรเลยนะ โอเค โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ถ้ามันขึ้นไม่ต้องติดตั้ง ถ้าคนที่มีแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งนะ ปล่อยมันออกที่ติ๊กออกไปเลยฮะ โอเค กดยกเลิก โอเค นี่เราก็เปิดนะ เปิดเข้าเนี้ย Minecraft SP นะ โอเค กดโอเคครับ ก็ใส่ name ของเรา ผมใส่ชื่อของผมแล้วกัน โอเค ตอนนี้คือมันจะเป็นอย่างเงี้ย Minecraft 1.8 นะ ให้เรามาที่ Edit Profile นะ ติ๊กที่นี่นะ เนี่ย ติ๊กที่ Enable เนี่ยนะ เนี่ย เวอร์ชัน Snapshot เห็นไหมกดอันนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปสุดฮะ เนี่ย 16w15a นะ Snapshot โอเค แล้วกด Save Profile ไปเลยฮะ แล้วกด Play รอสักหน่อย แล้วก็ ที่ผมหายไปนานก็เพราะว่าติดอะไรหลายๆอย่างด้วยนะฮะ ยังไม่มีเวลาลง แต่หลังจากนี้จะมีเวลามากขึ้นนะ ผมจะลงคลิปบ่อยๆ จะลงทีๆด้วย <laughs> เพราะว่าว่างยาวเลยฮะตอนนี้ ถ้าไม่มีอะไรมาขัดก็คือจะว่างยาวๆเลย โอเค ตอนนี้เราเป็น Minecraft 16w15a นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเสียงเพลงก่อน โอเค ก็หลีเสียงนี้ลง โอเค เราขอเป็นครีเอทีฟแล้วกันเนาะ เพราะว่า เหมือนเราจะได้ดูของด้วยนะว่ามันมีไอเทมอะไรใหม่ๆหรือเปล่า แต่น่าจะไม่มีฮะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับ 1.9 เลยฮะ ตัว Snapshot เนี่ย มันก็คล้ายๆกับ 1.9 อะฮะ มันก็เหมือนแยกกันมาฮะ แต่ว่าตัว Snapshot นี่คือจะเหมือนเป็นตัวแก้บั๊กอะไรอย่างเงี้ย ส่วน 1.9 ก็คือบั๊กอะไรที่ยังมีอยู่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตัว Snapshot นี่ก็คือจะมาแบบเหมือนตัวแก้มาแล้วอะไรประมาณนี้ฮะ แต่ความแหลกก็เหมือนเดิมอะ แต่ตอนนี้ โอ้ ความแหลกเริ่มมาเยือนนะ ความแหลกเริ่มมาเยือนแล้วฮะ โอ้ แหลกมาก โอ้ โอเคฮะ เป็นการใช้ได้ฮะ ของก็ มีปกติ ประตูไม้สีทุกอุ้ย แต่ รู้สึกว่า 1.9 นี่จะมีตัวนี่มาเพิ่มใช่ไหมฮะ เกาะใช่ไหมฮะ ถือมือซ้ายใช่ไหมโอเค ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่หรือเปล่า เดา แล้วก็มีเหมือนเดิม ครบหมด ประตู เรือ เหมือนเดิมหมดเลยฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฮะ อุ๊ย ในนี่มีด้วยเหรอ ผมก็ไม่แน่ใจ เนี่ยก็ใน Snapshot เวอร์ชันนี้ก็ประมาณนี้เข้าของไอเทม ครับ โอเค โอเคฮะสำหรับใครที่ อยากสนใจอยากจะเล่นแบบ Snapshot ก็ทำตามที่ผมสอนมาได้เลยฮะ ไม่มีอะไรให้มากมาย มันง่ายมากครับ ส่วนอยากเล่นเวอร์ชันอื่นก็ในตรงนั้นก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยฮะ ไม่ต้องอะไรเลย โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะที่รับชมนะ ส่วนนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ